ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ วันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ 90 degree rules นะครับ หรือถ้า เอาตรงตัวจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของการที่เรานั่งรถคาร์ทนะครับ แทนที่เขาจะให้ลงไปในสนามเลยเนี่ยเขาก็จะให้ไปวิ่งไปตาม cart path ก่อน พอถึงลูกปั๊บเราก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา 90 องศาเข้าไปในสนามนะครับนั่นคือเพื่อไม่ให้สนามมันบอบช้ำจากการ ขับรถคาร์ทลงไปในสนาม คราวนี้เมื่อเอามา apply กับวงกอล์ฟจริงๆแล้วเรื่องของ 90 องศาเนี่ยหลายๆท่านนะครับ ถ้าอ่านหนังสือโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ เดวิดเลเบเตอร์นะครับเขาจะเน้นเลยว่าในช่วงของการ backswing นะครับตอนที่แขนซ้ายขนานพื้นเนี่ย ให้พยายามเซตนะครับหรือเคาะข้อมือให้มุมของไม้กับแขนซ้ายเราเนี่ยได้ 90 องศา นะครับอันนั้นคือเลเบเตอร์ แต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของ 90 องศาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมอยากให้นักกอล์ฟทุกท่านเนี่ยลองถ่ายวงสวิงตัวเองดู มันจะเป็นตำแหน่งที่บอกว่าเรานั้นเนี่ยมี delay hit ที่ดีหรือไม่อย่างไร นะครับ เอาสิ่งที่โปรวินชอบก่อนนะครับสิ่งที่ผมชอบเห็นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่า เมื่อเราขึ้นไม้มานะครับตอนที่แขนซ้ายขนานพื้นเนี่ย ผมชอบเห็นมุมอันเนี้ยนะครับที่มากกว่า 90 องศาเล็กน้อย นะครับ มากกว่า 90 องศาเล็กน้อย แต่ตอนลงนะครับเมื่อเราขึ้นสุดปั๊บกลับมาตำแหน่งแขนเดิมเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมชอบเห็นคือมุมอันเนี้ยเป็นมุมที่น้อยกว่า 90 องศา นะครับ เมื่อขึ้นมากกว่า ลงเป็นมุมที่น้อยกว่า นั่นหมายความว่าเรามีการเซตข้อมือได้อย่างถูกต้อง นั่นหมายความว่าเราก็จะมีคำว่า delay hit เพื่อช่วยให้นักกอล์ฟนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนักกอล์ฟสมัครเล่นที่มีอาการ early release นะครับ บางคนขึ้นปุ๊บเซต 90 เหมือนเลเบเตอร์เลย ลงมากลับมาตำแหน่งแขนเดิม กลายเป็นว่าไม้มันตกลงไปทำให้มุมนั้นมากกว่า 90 ก็เลยทำให้ตอนเข้าปะทะนะครับ มีการปล่อยหัวไม้เร็วจนเกินไป ถ้าเป็นเหล็กก็หลังลูกบ้างอะไรบ้างนะหัวไม้ก็งัดโป้งขึ้นไปนะครับทำให้ speed แทนที่นะครับแทนที่ไม้ จะมาดีดในจังหวะที่เข้า Impact นะครับ ระบบดีดนี้ทำงานอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นว่า ระบบดีดนั้นทำงานก่อนถึงจุดที่ สมควร เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้แหละครับ จะเป็นมุมที่เราสามารถจะเช็คตัวเองได้ว่า วงสวิงเรานั้นดีพอหรือไม่ มี delay hit ที่ดีหรือไม่ โดย เช็คนะครับ back swing แขนซ้ายขนานพื้น พยายามให้มุมมากกว่า 90 องศา นะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเราไม่ไปสนใจข้อมือ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมากกว่า 90 ทั้งนั้นแหละนะครับ เมื่อ downswing กลับมาเช็คที่ตำแหน่งแขนขนานพื้นเดิม มุมนี้จะเป็นมุมที่น้อยกว่า 90 องศา นั่นหมายความว่าเรามีระบบดีดที่ถูกต้อง และพร้อมที่จะ ปล่อยพลัง ในช่วงของการเข้า Impact ได้อย่างดีนั่นเอง ตรงนี้นะครับ อยากให้ท่านนักกอล์ฟเช็ควงสวิงของตัวเอง นะครับ วิธี ทำจริงๆแล้วไม่ยากนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจับ grip เบาพอ เมื่อเราเหวี่ยงไม้ขึ้น นะครับ แล้วเหวี่ยงไม้ลงเนี่ยมุมนี้แทบจะเกิดขึ้นเองเลย ลองนึกภาพนะครับ เมื่อเราเหวี่ยงขึ้นด้วยตัวบวกกับ grip ที่เบานะครับ ตอนช่วง transition หรือ down swing เนี่ยนะครับไอ้ความที่มันมีแรงเฉื่อยของหัวไม้ที่เราเหวี่ยงขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วเราเหวี่ยงตัวเองกลับมาเนี่ยนะครับด้วย grip ที่เบา และแรงเฉื่อยของหัวไม้จะทำให้ข้อมือนั้นมีการเซตตัว ที่มากขึ้นหรือ cock มากขึ้นในช่วงของ downswing ไปเอง นั่นคือวิธี grip ให้เบานะครับเหวี่ยงขึ้นและลงด้วยตัว และปล่อยให้แรงเฉื่อยของหัวไม้นั้น ทำงาน ก็จะทำให้เรามี จังหวะของการ delay hit ที่ดีและเข้า Impact ได้อย่าง มีพลังนั่นเอง นะครับ ลองไปศึกษาดู ลองทำดู ถ้าไม่ได้จริงๆ ปรึกษาโปรประจำตัวของท่านว่า ทำอย่างไร วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สนามกอล์ฟสุวรรณภูมินะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำเดี๋ยวผมขอตัวไปออกรอบก่อน วันนี้อากาศดีมากๆ ขอบอก